ต้องมัดด้วยครับพี่น้อง ต้องมัดครับบ่สั่นงัวออกนะครับ เพราะว่า15 16ไร่ปล่อยให้ย่างเหรียญบ่พอครับ อยาก ไปตื้มนะครับ โอ้รถผู้ใดคือทางมาแห้งเถอะนะครับพี่น้อง เหยียบน้ำฟงจวกเลยบัดนี้ครับ ทางโอ้คิดฮอดสมัยของเป็นวัยรุ่นครับ ที่ยังขี่คือกันล่ะครับนี่ครับ ฟิวฟิวครับ โอ้ปลอดภัยเด้อพอเด้อครับผมครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ ฝนลงครับเดี๋ยว แต่ตอนนี้แดดมันส่อง แน่แล้วนะครับเดี๋ยวให้แดด ส่องใส่หญ้าพ่อหญ้าบ่เปียกก่อนนะครับเดี๋ยวจังค่อยสิกลับมาตัดหญ้าให้งัวนะครับแต่มื้อนี้เฮาสิไปติดตาม แปลงแพงโกลาที่เฮาปลูกไว้2อาทิตย์ที่แล้วนะครับปลูกไว้เครื่องแปลงแรกปลูก2อาทิตย์ที่แล้วอีกเครื่องแปลงปลูกวันเสาร์เมื่อกี้นะครับก็ผ่านมา หมู่หนึ่งผ่านมา2อาทิตย์อีกหมู่หนึ่งผ่านอีกมา5มื้อนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ว่ามันสิ พ่อ รอดได้บ่หรือว่าเฮาต้องไปสามตื้มนะครับไปครับพี่น้องครับไปติดตามชมผลงานแพงโกล่า ของเรากันนะครับจะรอดบ่รอดครับตื่นเต้นนึกอะไรครับนี่ครับว่าท่านไหนไปเบิ่งไปครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง ป้าปลูกบ่งามครับ หมู่เห็ดโลนไว้นะครับตั้งแต่2ปีก่อนนะครับ พ่อเห็ดโลนไว้นะครับ เบิ่งดูครับอันนี้ครับ คือฝนกำลังสิแตกสิผุนะครับ แพงโกลาล้วนๆนะครับป้าปลูกบ่งามปานนี้ครับ ป้าที่เขาปลูกบ่งามขนาดนี้นะครับในแปลงครับแต่แห่งหมู่ มันก็เลื่อยนะครับเบิ่งเลื่อยลงคู่สาครับอันนี้ครับพี่น้อง โอ้ยครับ เลื่อยลงสานะครับมู่นี่เลื่อยลงสาก็มีแต่แพงโกลาล้วนๆนะครับ กำลังงามนะครับ แต่ปลาปลูกดันบ่งามครับ หมูเห็ดเหียถิ่มงามโพดครับมาครับนี่แต่แนวเดียวครับ หมู่โปกๆที่เฮาตัดไปปลูกนะครับ หมู่สันๆหมู่นี่ก็ขึ้นแล้วนะครับ อันนี้อายุยา ประมาณ10 11 12มื้อ10 12มื้อซ้ำกันที่ตัดไปปลูกแปลงข้างล่างนะครับ เพราะว่านี่ก็ เริ่มเขียวขึ้นนะครับถือฝน2เทื่อ3เทื่อนะครับก็ถือว่าโอ้พอได้ชื่นใจนะครับแต่ส่วนอีกหมู่หนึ่งนะครับ ยาวแห้งครับอันนี้โอ้ยครับค่าเคี่ยแต่ ในบ้านเนาะครับ หญ้า หั่งกาหญ้าวัชพืชหมู่ อีกหมู่หนึ่งอยู่ในหน้าเขานะครับเขาก็สิมาแต่ยามฝนนะครับคันบ่แม่นยามฝนน้ำบ่ขังบ่อัง เขาก็สิบ่มานะครับ โอ้แต่มื้ออื่นเป็นต้นไปต้องได้มาเคลียร์ แปลงพวกนี้แล้วนะครับเพราะว่า หญ้ามันยาวโพดแล้วนะครับ เอาครับพี่น้องมานี่ ให้ไหลครับอันนี้ให้ไหลครับให้ไหลให้ไหล ให้ไหลครับไปเบิ้งแปลงหญ้ากันครับ เฮา ถึงขุดหลุมฝังกบนะครับ ใน วันเสาร์ก่อนพุ่นนะครับแล้ววันอาทิตย์ฝนตก เฮาได้มาเหยียบใส่ตมนะครับเดี๋ยวพอสัปดาห์ต่อมากะ มาเบิ้งแล้วก็ท่อนแห้งๆนะครับก็เลยฝนตกให้อีกก็เลยมาเหยียบใส่ตมตื้มนะครับติดมาติดครับพี่น้องครับ ไปเบิ้งกันครับบาดนี้สิมีนอมีแนวบ่ครับแพงโกลา หน้า ขีดินแกน ถือว่าเขียวให้เห็นเนาะครับ แต่พวกนี่บ่ท่านขึ้นนะครับ หมู่นี่แห้งๆนะครับแห้งๆหมู่นี่เหยียบตุ่มใส่นะครับแต่ก็มีแท่งหยอดแน่ มีแท่งหยอดแน่นะครับแต่ส่วน หมู่นี่ครับตามมาครับพี่น้องครับ อันนี้หญ้าหวายครับ โอ้ยครับเขียวๆมันแพงโกลาแม่นด้วยครับพี่น้องครับหญ้าหวายตัวนี้ หญ้าหวายหญ้าหวายครับอ๋อนี่ครับนี่ มาแท้แน่นอนครับ ตรงแท้แน่นอนครับแพงโกลาแพงโกลาครับ อันนี้ก็แมนครับพี่น้องครับ อันนี้ก็แพงโกลาครับหมูนี่เขาเหยียบใส่ตมนะครับ ทอนมันตายก่อนละทอนมันหนีก่อนแต่หมูอยู่ในตมกับแท่งแหละครับ แท่งแล้วนะครับ แพงโกลาแพงโกลา นี่ครับ เริ่มแทงแล้วนะครับ เริ่มแทงครับเขียวๆเห็นแล้วนะครับ ก็ถือว่า โอ้ ใส่ได้นะครับใส่ได้นะครับเขียวๆเบิดเลยครับ สำหรับ มองที่ เขาเหยียบใส่ตมนะครับ แต่ผมว่ามองที่น่าสิติดที่สุดคือมองเหยียบใส่ตมล่าสุดนะครับ มานำมาเบิ่งครับพี่น้องครับ เหยียบใส่ตมล่าสุดเขาเหยียบใส่วันเสาร์ที่แล้ว วันนี้วันพฤหัสที่27ถอยหลังไปอีกหามือวันเสาร์22วันเสาร์ที่22ครับผ่านไปหามือนะครับเพราะว่ามือนั่นอากาศมันดีพร้อมนะครับแล้วก็ขี้ตมก็เป็นขี้ตมเล่นเลย ขี้ตมเล่นเลยนะครับแล้วก็ได้เหยียบใส่ขี้ตมคักๆครับ พี่ครับพี่น้องครับ หมูมัน ครับ ขันจังซี่นี่ติดแท้ครับติดแท้แน่นอนครับ เอา ไล่กลัวติดเบื้องหนึ่งก็เอานะครับมองนี้เพราะว่ามันเป็นขี้ตมแห้งนะครับใบ หญ้าก็ยัง เขียวๆอยู่นะครับใบหญ้าก็ใบหญ้าแพงโกลา ทอนพันก็ยังเขียวๆอยู่นะครับแสดงว่าพวกนี้นี่ ติด 100% ครับได้เบื้องหนึ่งก็ยังดีนะครับไปหอดทางพุ่นนะครับ เดี๋ยวเขาก็สิไล่ก็สิจอดกันเองแหละครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับใน ของเหยียบขี้ตมใส่เหยียบใส่ขี้ตมนะครับ นี่ครับอันนี้ทอนเหยียบใส่ตมก็ยังเขียวๆอยู่นะครับยันจังสี่ติดแท้แน่นอนครับ ได้เบื้องหนึ่งอยู่ครับพี่น้องครับ อันหมูนอกนั่นจะให้มัน จอดให้มันเท่าหากันแหละครับ อันหมูเหยียบใส่ตมเนี่ยค่อนข้างอนาคตสดใสนะครับอนาคตสดใสแน่นอนครับเดี๋ยว ก็ ให้ตั้งตัวได้อีกจัก15 มื้อ20 มื้อนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยเอาฝุ่นมาห้อยหล่อเขาอีกจักหน่อยนะครับเดี๋ยวครับบัดที่นี่ครับอันนี้ให้ไล่สุดครับ หมูเขากลหลุมฝังขี้ดินแห้งนะครับมันสิติดให้เขาบ่นะครับเดี๋ยวเขาพาไปเบิ่งกันครับไปครับพี่น้องครับ มาพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะพี่น้อง ติดนี่ โอ้ย อันนี้ขุดหลุมนะครับหมู่นี่ขุดหลุมซักจึกนะครับขุดหลุมแล้วก็เอาท่อนพัน ลงหลุมเอาขี้ดินกบนะครับ ได้ติดอยู่กอหนึ่ง กอสอง กำลังแตกนะครับอันนี้กำลังแตกนอเขียวๆนะครับ อันนี้12 มือนะครับ อันนี้ก็กำลังสิแตกนอนะครับฝนลงอีกก็สิพอดีนะครับ อันนี้สี่สางล้างเลยครับนี่ครับ อันนี้แท่งเลยนะครับ ถือว่า พ่อได้ชุ่มชื่นหัวใจนะครับ เพราะว่าเห็ดย่ามเห็ดมันเมื่อยนะครับ ป้าข้างบนที่พาไปเบิงมาก่อนหน้านั้นนะครับคือ ตอแรก ไม่มีเลยครับบ่เห็นเลย นอกับบ่เห็นเลยครับ มันมาเย่าหลังจากที่เขาตัดทิ่มหมดครับมันจะค่อยโพนะครับ2 เดือนจะค่อยแท่งนะครับอันนี้ถือว่า โอเคเลยนะครับโอเคเลย อันนี้ก็จะเป็นสัก ก้นหลุมสักเบิดนะครับมู่นี่ครับ โอ้ติดไห้นะครับนี่ครับถือว่าติดไห้นะครับแท่ง นอแท่งยอดออกก้อนแล้วนะครับ อันนี้ก็สิลาลาเนี่ย อันขุดมองแรกเลยครับอันนี้ครับอันนี้เอามันจัง เอาครับ ขุด50 60หลุม100หลุมมองเบื้องนี้ได้มาซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าติดนะครับนี่ครับยังสีติดแน่นอนครับ เดี๋ยว จักหน่อย ฝนลงใส่อีกมูทอนแห่งๆนี่นะครับ ในหลุม ยังบ่ตายนะครับเดี๋ยวมันสิแท่งนะครับเดี๋ยวสิแท่งนะครับอาจสิใส่ระยะเวลาแน่นะครับอาจสิใส่ระยะเวลาแน่ แต่ก็ถือว่า จากการที่เจ้าของเคยปลูกมานะครับ ถือว่าคันจังซี่ ดูดีครับเพราะว่าเขาปลูกขี้ดินแห้งนะครับปลูกขี้ดินแห้งถ้าฝนตกค่ำนะครับคันใจจังซี่ก็ มีโอกาสครับตัดมีโอกาสได้ งาม งามใบกว่าปลาข้างบนที่เขา ผ่านมานะครับ ครับ พี่น้อง มองนี่เนาะครับก้อนไถ แต่ขนาดหญ้าไว้กับบ่กล้าขึ้นนะครับหญ้าไว้กับบ่กล้าขึ้น ผมสันนิษฐานว่า ใต้เนี่ย มันสิเป็นบ่อน้ำมันบ่เนาะครับเพราะว่าปลูกหญ้าบ่ขึ้นนะครับ แต่แห่งอันหมู่นี่ก็กลนบ่ลงนะครับกลนบ่ลงเลย ผ่านรถไถก็ไถบ่อยากสิลงนะครับ แล้วที่นี่ก็ได้เอา ห้อยทิมไว้นะครับก็ ห้อยทิมไว้ฝนตกมาน้ำไหลท่วมขี้ดินไหลท่วม ก็ยังอยู่นะครับ สิเป็นอนาคตให้ฟาร์มเฮาได้นะครับแปลงนี้ก็ได้นะครับ ถือว่า มาน้องมาแนงมับอยู่นะครับ หลายอยู่นะครับคือว่าขึ้นเยอะนะครับ เกินคาดที่เฮาคิดไว้นะครับว่าสิเห็นมัน ออก นอออกยอดหลายปานนี้นะครับบ่ได้คิดว่ามันสิทันมาไวปานนี้นะครับเพราะว่าแปลงข้างบนนั่นเฮา มันบ่มีนะครับมันบ่มีบ่เห็นแววบ่เห็นอนาคตเลยนะครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็พามา สำรวจป่าหญ้าแพงโกลาที่เฮาลงไว้นะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับก็ มองนี่ก็สิซุ่มก็มู่แน่นะครับเพราะว่าหน้าเฮามันต่ำกว่าของเพิ่นนะครับเฮาไถขี้ดินโพ่นโพ่นโพ่นขึ้นไปพุ่นนะครับเพราะนี่ข้าวนี่ก็ ทุนอยู่หน้าข้างเคียง ของเฮาก็เลยต่ำกว่าเพิ่นนะครับหน้าคันน้ำเพิ่นเต็ม หน้า อยู่นี่ก็สิ จืนเบิดปีครับอยู่นี่ก็สิจืนเบิดปีนะครับมันซึม ลงมาหาเฮาครับแกนี่ก็สิ ซุ่มซืนก็มู่แน่นะครับชุ่มตลอดเวลาแพงโกลาอยู่มุมนี่ก็สิติด แล้วครับ แล้วก็สิคอยขันมันติด ห่างๆเนี่ยบ่มีปัญหานะครับเพราะบ่ได้ซีเรียสนะครับเดี๋ยวพอเขาเจริญเติบโตได้เดี๋ยวมันก็สิเท้าเคี้ยหากันเองนะครับแต่ในส่วนที่แปลงมันเป็นคูรูคีรีเนี่ยเขาก็บ่ได้ซีเรียสอีกครับเดี๋ยวหอดย่ามตัดนี่ เดี๋ยวผมใส่10 นิ้ว24 ฟัน ติดคาไบนะครับผมถากหัวถิ่มเบิดเลยครับบ่ต้องห่วงครับ เพราะว่าแปลงนั้นกับโคโลเคเลก็ นี่คือกันนะครับก็ยังเอาอยู่นะครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ต้อง พ้อกันซ้ำนี่ครับเดี๋ยว แปลงหญ้าแปลงนี้ก็สิอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับอีกจัก15มื้ออีกจักเดือนหนึงสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับแต่สำหรับมื้อนี้ก็ ต้อง ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับมีความคิดเห็นจังไดครับมีความคิดเห็นจังไดก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ ชาปัญญาฟาร์มก็ ฝากในเด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮาในเด้อครับเป็นกำลังใจให้ชาปัญญาฟาร์มเนี่ยครับมีอีหยังแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับชาปัญญาฟาร์มยินดีน้อมรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับสำหรับวันนี้ชาปัญญาฟาร์มต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใน EP ต่อๆไปครับสวัสดีครับ ชาปัญญาฟาร์ม